นี่ตากูมองอยู่ตรงไหนเนี่ย
อันนี้มองเห็นปะ
เห็นนิดเดียวเนี่ยตากูอยู่ตรงเนี้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ทางนี้
วันนี้เนี่ยเราอยากรู้ว่าถ้าเราใส่ชุดนี้แล้วไปอยู่ในกรงของแรมซี่แล้วก็ไอ้บีแรมซี่กับไอ้บีหน้าตาอย่างเงี้ยนี่แรมซี่นี่ไอ้บี หมาทั้งสองตัวเนี้ยมันจะงงไหมว่าเฮ้ยบ้านเราอ่ะมีหมาเพิ่มมาแล้วว้าวนี่เหมือนหมาปะ
เหมือน
แล้วถ้ามึงเป็นหมามึงมาเจอยังตกใจ วันนี้ทุกคนครับเรามีสปอนเซอร์ใจดีด้วยนั่นก็คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะ Roborock S6 MaxV
ตาไม่มองกล้องเลย
กล่องไหนมองวะ
สำหรับเจ้าตัว Roborock รุ่น S6 MaxV เนี่ยเป็นรุ่นที่มีความอัจฉริยะมากที่สุดนะฮะสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Roborock หรือ Mi Home ได้เพื่อดูเส้นทางการทำงานของหุ่นยนต์แบบเรียลไทม์เฮ้ยโดยรุ่นนี้เนี่ยมีกล้อง Dual Camera และ AI ตรวจจับวัตถุบนพื้นได้เช่นรองเท้าฐานพัดลมแล้วก็ที่สำคัญก็คือขี้ของสัตว์นั่นเองเพื่อป้องกันการที่หุ่นยนต์เนี่ยลากขี้ไปเต็มพื้น แล้วก็ยังมีฟังก์ชัน remote viewing ดูภาพวิดีโอผ่านกล้องหุ่นยนต์แบบเรียลไทม์สามารถส่งเสียงผ่านหุ่นยนต์ได้ด้วย ฟังก์ชันนี้เนี่ยคือกล้องหน้าของตัวหุ่นยนต์สามารถใช้เป็นหุ่นยนต์สำรวจขนาดเล็กเอาไว้หาของในพื้นที่แคบๆแล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดกลายมาเป็นกล้องวงจรปิดโดยเราสามารถเห็นภาพแบบเรียลไทม์และยังสามารถส่งข้อความเสียงจากแอปพลิเคชันมือถือให้ออกไปยังตัวหุ่นยนต์ได้อีกด้วยเจ้าตัวน้ำที่มันใส่เข้าไปในหุ่นยนต์คือมันสามารถถูพื้นได้ด้วยเจ้าตัวหุ่นยนต์ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 18,900 บาทสินค้ารับประกัน 2 ปีเต็มช่องทางจัดจำหน่าย store ที่ Central World ชั้น 4 และช่องทางออนไลน์เช่น Shopee Lazada JD Central ช่องทางติดต่อแบรนด์ Line Official Account @RoborockThailand อย่าลืมกับเจ้าตัวนี้
บ้านที่สกปรกจะหมดไป
โอเคถ้างั้นเรามาเริ่มกับกระบวนการแรกเลยเราจะไปที่รังของมันอะเดี๋ยวพอเราไปอยู่ปุ๊บเดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่บนบ้านมันนะเดี๋ยวไปดูว่ารังของไอ้บีกับไอ้แรมซี่เป็นยังไง
เนี่ยรังของมันปกติถ้าปล่อยหมาขึ้นมาเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาในนี้เองเลยเว้ยและถ้าอยู่ดีๆกูที่เป็นหมาพันธุ์ชิบะอินุอยู่ในกรงซึ่งไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนมึงว่ามันตกใจป่ะ
อาจจะมีความสงสัย
ถ้างั้นเริ่มกระบวนการ หานี่ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังรอหมามานะทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหมามันจะรู้สึกยังไงนะถ้ามีเจอหมาชิบะอินุตั้งแต่เกิดมาเนี่ยมันอยู่กัน2ตัวมาหลายปีละมีหมาตัวใหม่มันรู้สึกยังไงเดี๋ยวไปดูกันชีวิตในกรงหมา ก็ลำบากเพราะว่า แค่ร้อนแล้วก็มองไม่เห็นไม่เคยคิดว่าจะได้เข้าไปอยู่ในกรงหมาเนี่ยมีแต่ขนด้วยเนี่ย โอ้ยชีวิต นะแต่เพื่อทุกคน ช่วยกูด้วย ใช่เอาตัวเล็กมาช่วยจับตัวเล็กไว้ ครับ แจ็คพอนี่ก่อนแจ็คจับมาเดี๋ยวมันเยี่ยวเดี๋ยวมันเยี่ยวเปิดกล้องเปิดกล้องจับมาไว้ กูไม่เคยเจอเหี้ยเลย ให้กูออกให้กูออกก่อน โกรธแล้วนะโกรธแล้วโอ้ย นี่เจอหมาปิดกรงให้งงอ่ะ
เราต้องอย่าให้มันรู้ว่าเราถอดหน้ากากมาเป็นยังไงเราต้องเนียนที่สุดขั้นตอนต่อไปให้อาหารหมาและทีนี้เนี่ยเราจะแย่งมันกินทุกอันมันจะงงว่าหมานี่มึงมาจากไหนนี่วะทำไมมันแย่งอาหารเรากินเก่งจังเดี๋ยวให้คนโยนอาหารให้แล้วกูจะแย่งอาหารหมามาทุกชิ้นเลย
ใจสัสอุ้ยเหี้ยตกใจสัส
เจอแล้ว ไม่ได้กินของอร่อยอย่างนี้มานานแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่กินอาหารหมา
เอาลืมไป
ขนม โยนเลย
โยนไปแล้ว
ไหน
โยนรับนะ
เฮ้ยโยนนะ อยู่ไหนวะ
ไม่เอาไปเลย
ไม่โดนแล้ว
โยนรับ
และชิ้นสุดท้าย ปึ๊บ กินไปแล้ว มันเกิดขึ้นมันกินจากมือไปเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ดอกเลยด้วยเป็นไงสรุป มันไม่สนใจอะไรเลย ก็จบไปแล้วคลิปนี้ฝากไว้ด้วยกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ Roborock S6 MaxV นะครับสำหรับบ้านไหนที่เลี้ยงหมาแล้วก็ขนหมาเยอะเปิดไว้ทั้งคืนดีมากบ้านสะอาดกิ๊บแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นอะไรนั้นลาไปก่อนวันนี้บ๊ายบาย
กำลังค้นหาตำแหน่งที่ตั้ง โปรดรอสักครู่ สร้างตำแหน่งที่ตั้งแล้ว